ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลทุกท่านด้วยค่ะเด้อนะคะ มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางเลขหลักร้อยแม่นๆ มาฝากมาต้อนนะคะ ตามสถิตินะคะ ยาวเหยียดเลยค่ะ เลขหลักร้อยนะคะเนาะ รอบประจำวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ 2566 นี้สิเป็นตัวใด รอไปติดตามรับชมตัวเลขแนวทางนำกันได้เลยค่ะ หลักร้อยแม่นๆ นะคะ เดี๋ยวชบาหาใบสคริปต์ตัวเก่าให้ก่อนนะคะ มื้อนี้บ่ได้เตรียมมานะคะ บ่ได้เตรียมมานะคะ เพราะว่าชบาถ่ายทำหวยลาวเพิ่งเสร็จก็ต่อเลยนะคะ จวดต่อเลยนะคะ ก็เลยบ่ได้เตรียมการมาเนาะ อ่ะ จังใดก็อยู่เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องภูผาชาแนล ชบาพารวยนะคะ เดี๋ยวมันอยู่ในนี่แหละค่ะ เพราะว่าชบาคัดออกมาแล้วนะคะ คัดสำนักที่เข้านะคะ มาไว้อยู่นี่นะคะเนาะ พ่อกล้วย พ่อกล้วย โอเคค่ะ เจอแล้วเด้อค่ะเด้อ ใช้เวลาหาแป๊บเดียวค่ะ พ่อกล้วยนะคะ ทุกคนก็ติดตามเลขหลักร้อยนะคะ เลขหลักสิบหลักหน่วยนะคะ แต่ว่ารอบนี้ได้มาหลักร้อยก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ ได้มาก่อนนะคะ ตอนแรกคุณพ่อนัดอีก 2 มื้อพุ้นเด้ แต่ว่าชบา คุณพ่อ พอตัวชบาเล่นไปหาคุณพ่อ คุณพ่อก็ฟ้าวส่งมาให้เลยว่าย้านถ่าโดนนะคะ เดี๋ยวชบาสิมาสรุปเลขวิ่งแบบนี้ให้นะคะ เดี๋ยวรอก่อนหวยออกประมาณ สรุปรอบแรกให้ก่อนประมาณ ก่อนอยู่ 5 มื้อก็แล้วกันเนาะ รอบสุดท้ายก่อนหวยออก 1 มื้อนะคะ รอบที่แล้วชบาเห็นบ่ จับชนให้ FC นะคะ จับคัดเด่นให้นะคะ รอบที่แล้วบนนี้เด่น 7 นะคะ แล้วก็ชุดบนล่างเฮาเด่น 2 นะคะ แล้วก็รองมา 5 กับ 7 นะคะ ชบาก็เลยว่า นี่ชบาจับคู่ให้ทุกคนมี 25 มี 25 27 แล้วก็ 57 ซื้ออยู่นี่ก็ได้ ชบาบอกนะคะ ชุดบนล่างซื้ออยู่นี่สิได้เฮ ชบาบอกนะคะ ถ้าผู้ใดซื้อนำชบาถืกอยู่เด้นี่ อ่ะ ไปกันเข้าเรื่องของเฮานะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สิรอโดน มื้อนี้แนวทางนะคะ ของพ่อกล้วยได้มาเป็นหลักร้อยก่อน รอบที่แล้วหลักร้อยคุณพ่อให้มาสี่โตเนาะ มี 9703 แม่นบ่ คุณพ่อตัด 9 ออก ตัด 0 ออก เหลือ 7 กับ 3 ปรากฏว่าออก 757 นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเลข หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยมา 7 นะคะ หลักหน่วยมี 5 6 7 มา 7 เนาะ หลัก 10 มา 2 3 4 เดี๋ยวฉบาขอหลักหน่วยกับหลัก 10 คุณพ่อเลขบนมาให้อีกเนาะ เดี๋ยวฉบาติดตามมาให้ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเอาเลขหลักร้อยไปก่อนนะคะ เอาหลักร้อยไปก่อน เพราะว่าทุกคนขอหลักร้อยฉบาหลายนะคะ มาเบิ่งว่าสิตรงใจ FC บ่เลขหลักร้อยนะ เพราะว่า FC นะบอกฉบาหาเลข ผู้ใดที่ว่าเพิ่นเซียนมีสูตรแม่นๆ หลักร้อยเนาะ FC ก็อยากให้ฉบาหามาฝากนะคะ เพราะว่าหลัก 10 เฮาก็ได้กันหลายสำนักแล้วเนาะ หลัก 10 หลักหน่วยแม่นบ่ เฮาเหลือหลักร้อยที่แบบแม่นๆ เอา มื้อนี้ปากกาฉบาบ่ชัดเจนปานใดเด้อค่ะเด้อนะคะ เดี๋ยวฉบาว่าถ่ายทำคลิปนี้แล้วฉบาจะออกไปซื้อ เพราะว่ามื้อนี้มีติดเฮ็ดคลิปหลายคลิป เพราะว่าของป้ามน ของเฮียตั้มก็มาแล้วนะคะ ชุดประกบคู่ เอาว่าบ่ชัดแต่ชัดอยู่เด้ล่ะเนาะ แม่นบ่ค่ะ มันชัดอยู่เด้นี่ ฉบานึกว่าเมจิกหมดนะคะ เดี๋ยวฉบาจะไปซื้ออีก จะไปซื้อมาไว้นะคะ พ่อกล้วย พ่อกล้วย อันนี้เป็นหลักร้อยนะคะ เป็นแนวทางบนอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวรอหลัก 10 หลักหน่วย เอาหลักร้อยไปก่อนนะคะ หลักร้อย หลักร้อยไปก่อน คุณพ่อก็ให้มาสี่โตคือเก่านะคะ แต่ว่าคุณพ่อตัดออก ตัดออกสามโตเลยเด้อค่ะ FC ได้มาสี่โตแต่ตัดออกสามนะคะ แต่ว่าฉบาก็สิเขียนให้เบิ่งเบิดทั้งสี่โต เพราะว่าเพื่อ FC เอาไปคัดเองนะคะ หลักร้อยมี 0 มี 3 มี 7 มี 9 หลักร้อยได้ 0 3 7 9 รู้สึกว่าสิชน รู้สึกว่าสิเป็นตัวเก่าเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวเดิม เดี๋ยวฉบาเอาใบเก่าใบใหม่ให้ แล้วก็สิขาออกตัวที่พ่อเพิ่นขาออกนะคะ เห็นบ่ เดี๋ยวฉบาปรับกล้องก่อนเด้อ ฉบาขยายโพดลืมข้าวนะคะ โอเคนะคะ เลขหลักร้อย งวดที่แล้วมี 9703 รอบนี้มี 0379 นะคะ แต่รอบที่แล้วนะคุณพ่อคัดให้เหลือสองตัวคือ 7 กับ 3 นะคะ รอบนี้คุณพ่อคัดให้เหลือตัวเดียว FC เอาไปคัดเองเลยเด้อนะคะ มักตัวใดเลือกเบิ่งเอานะคะ แต่ว่าสำหรับคุณพ่อ คุณพ่อตัดถิ่มนะคะ ตัดถิ่ม ตัดถิ่มค่ะ ตัดถิ่ม เหลือ 3 1 ตัวนะคะ อันนี้คือเลขหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ เหลือ 3 1 โตค่ะ อันนี้หลักหน่วยคุณพ่อก็มาอยู่นี่นะคะ มา 7 นะคะ เดี๋ยวฉบาติดตามหลักสิบหลักหน่วยบนมาให้เนาะ หลักสิบหลักหน่วยมาให้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อได้หลักร้อยมาให้ก่อนนะคะ ทยอยไปเทื่อละสูตรเนาะ เอาจังซี่นะคะ สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากได้เลขดับพ่อกล้วยนะคะ ซึ่งมันมีทาง FC อยากได้ล่ะกะบ่อยากได้เนาะ ฉบาก็อ่านคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวนะคะ เลขคุณพ่อมันหลุดไปเนาะ มันหลุดงวดก่อนนะ มันก็มาเข้างวดหนึ่งแล้วก็หลุด ฉบาก็เลยสิพักการลงเลขดับให้ แต่ว่าเลขเด่นของคุณพ่อ ว่าจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบ เลขชุดล่าง เลขหลักร้อย ฉบาลงให้ปกติ เอาเป็นว่าถ้าผู้ใดอยากได้เลขดับ ยังยืนยันว่าอยากได้ต่อนะคะ ให้ทุกคนทักไลน์มาหาฉบาเบอร์นี้เด้อ เดี๋ยวฉบาเอาให้ เป็นเบอร์ เป็นไลน์ส่วนตัวฉบานะคะ เป็น ID ไลน์เนาะ เดี๋ยวฉบาเขียนให้ เป็นเบอร์ ID ไลน์นะคะ แล้วก็ 8 4 นะคะ 779 นะคะ แล้วก็ถ้าผู้ใดสิเพิ่มเป็น ID นะคะ ID ไลน์นะคะ ก็คือ อันนี้นะคะ เป็นแอดมาเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ แล้วก็บอกฉบาว่าขอเลขดับนะคะ ทิ้งข้อความไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าโทรมาช่วงที่ฉบาเฮ็ดคลิป ฉบาบ่ได้รับนะคะ บ่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าไลน์นะคะ ก็คือแอดไลน์มาแล้วก็ทิ้งข้อความไว้นะคะ อันนี้ก็เป็น ID ไลน์นะคะ หรือว่าจะแอดเป็นเบอร์โทรได้นะคะเนาะ ถ้าผู้ใดอยากได้เลขดับเนาะ อาจจะสี่เลยนะคะ เดี๋ยวฉบาจะดึงเข้ากลุ่มส่วนตัวฉบานะคะเนาะ เดี๋ยวฉบาจะดึงแล้วก็ส่งให้นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางเลขหลักร้อยนะคะ งวดเก่าและงวดใหม่นะคะ เดี๋ยวฉบามาลงหลักสิบหลักหน่วยของคุณพ่อให้ รอคุณพ่อส่งมาให้ก่อนเด้อค่ะเด้อนะคะ อ่ะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฉบาขอตัวนะคะ ลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวฉบาลงแนวทางของป้ามนให้ เพราะว่าป้ามนมาแล้วนะคะ งวดที่แล้วป้ามนกับเข้า 85 เนาะ รอติดตามกันในคลิปต่อไป ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ